I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่กับฮีโร่จินน่ากันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นจินน่า mid lane กันนะครับทุกคน คือจินน่าใน meta เนี่ยหรือใน patch เนี่ยคือตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เพราะว่ามันเป็น mage teamfight นะ ถ้าเข้าแล้วเพื่อนไม่ตามหรือว่าเปิดให้แล้วเพื่อนไม่ตาม มันก็จะเล่นยากนะ คือคนก็เลยไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นนะ แล้วมันก็กดเลนไม่ค่อยดีนะ มันมีแค่ skill หนึ่งเนี่ยกองแกงกองแกงอย่างเงี้ย คือมันเคลียร์ creep ไม่ค่อยเร็วนะ มันต้องมี roam มาช่วยนะ อย่างเงี้ยมันถึงจะเล่นได้นะ แล้วจินน่าเนี่ยคือมันแพ้พวกตัว poke ตัว อ่า skill ไกลๆอ่ะประมาณนั้นแหละ คือมันก็เลยแบบไม่ค่อยนิยมนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าถ้ามันโดน ถ้าสมมุติว่ามันเจอแรดหรือว่าก็เจอคิกซี่ เจอลิเลียน่า เจออะไรอย่างเงี้ยแบบตอดไกลๆอ่ะ มันก็จะแบบลดเลือดไปเรื่อยๆ เลือดมันก็จะไม่เต็มนะครับผมก่อนที่มันจะเข้า teamfight นะ แต่ถ้ามันกด ulti แล้วอ่ะคือมันถึกมากๆเลยนะ ผมลองดูว่า เออ คือมันถึกอ่ะ คือมันไม่ได้แบบบางอ่ะ ก็มาดูกันครับว่าเกมเนี้ยเราจะเล่นได้ไหมนะ แต่ผมมองว่าเราเล่นได้นะ เพราะว่าฝั่งเขาไม่มีตัว burst เลยนะ เขามีอาเซนกา ซีซี เทน ซีซี คืออาเซนกาเนี่ยคือก็แรงนะ แต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นนะในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็มีฟอเรนติโนป่า ไฮยาเตะ carry เนี่ยไม่มีตัว burst ผมเลยนะ ผมว่าเกมเนี้ยผมเล่นง่ายนะ เกมนี้ผมต้องออกตัดเลือดมาชิ้นแรกเลยนะ เพราะว่ามีฟอเรนติโนกับเทนนะ มันมันต้องใช้ครับผม แต่จริงๆอะจินน่าคือมันไม่ต้องใช้ตัดเลือดนะ มันมันออกตัดเลือดแล้วมันไม่ค่อยเก่งนะ ผมจะออกเป็นดาบปากชิ้นแรกเลยนะโซลิงออร่าไอดาบสีเหลืองอะแต่เกมนี้มันจำเป็นต้องบังคับตัดเลือดครับ มันก็เลยต้องออกนะ ถ้าออกดาบปากมาคือเก่งเลยทุกคน ชิ้นเดียวอะคือเข้า fight แบบเพิ่มเลือดมาเป็นพันอะแล้วก็บวกเจาะเวทอีกอะคือมันจะแบบดีมากๆกับจินน่านะ โอเค อันนี้คือเราเอา blue ได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยดูดิ คือเหมือนเหมือนผมเดินเข้ามาแล้วเรียวมาเขารู้ว่าเขาไม่ใช้ blue เขาก็ให้ blue ผมเลย โอเค ตอนนี้ผมมี blue นะ ผมจะ ulti ได้บ่อยขึ้นนะ teamfight ผมก็จะเล่นได้บ่อยขึ้นนะ ค่อนข้างที่จะดีกับทีมนะ ช็อตนี้ยังไงดี เหมือนเห็นซูเปอร์แมน โอเค ซูเปอร์แมนกลับขึ้นบนแล้วนะ ผมจะรีบเคลียร์ creep กลางนะ ฟอร์เรนมา ผม ulti สู้ได้เลยนะ เนี่ย skill ไปครับ แล้วก็ ulti แล้วก็กดตีด้วยนะ เพราะว่าถ้า ulti เราหมุนครบสี่ทีเนี่ย หรือห้าที เอ้ย เออสี่ที แล้วทีที่ห้ามันจะปล่อยเป็นคลื่นลูกแก้วเวทนะ ปล่อยเป็นเส้นตรงแบบออกไปแรงมากนะ จินน่าผมว่า skill passive มันเนี่ยดีนะ <laughs> มันแรง อืม แล้วมันคีได้ด้วยอ่ะ แต่เกมเนี้ยผมไม่ได้ห้อย rune คีมาเลยนะ จริงๆต้องห้อย rune คีมาด้วยนะ ผม อ่า ต้องตัดเลือดทุกคน ใช่ ต้องตัดเลือดเกมนี้ โอเคครับ ผมจะยังไม่กลับบ้านนะ เพราะว่า Phoenix Tear ผมมันเด้งไง โอ้ยช็อตนี้ซุป ผมต้องกด ulti แล้ววะ ไม่งั้นผมจะเจ็บกว่านี้ ดูดิผมอึดเลย เลือดไม่ลดเลย เพราะว่า เทนไม่มี damage ก็เลยเลือดไม่ลด <laughs> ซูเปอร์แมนตายไปห้าวกับผมอ่ะ ยังไงดีครับผม บูขึ้น บูขึ้นเราก็เอาอีกดิ โอเค เรือม้าเขายังไงให้ไหมเพื่อน โอเคเขาให้ว่ะ คนดีจัดจัด เรือม้านี่คนดีจัดจัด โอเคครับ ผมยังไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยว Phoenix Tear ผมก็เด้งนะ ก็เราก็ยืนยาวๆไปครับผม เนี่ยเห็นปะเด้งละ ตอนนี้เราต้องเลือกนะว่าเราจะไปทำไหนดีอะอืม เหมือนจะยังไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนจะมี fight นะ เราก็แบบเดินเพื่อให้แบบ อาจจะเติมล่างไหม ทำไมซุปมาอยู่ล่างวะ ซุปเลนไหนวะเนี่ยทุกคน อ๋อ ซุป offlane แต่เขาอาจจะมาเคลียร์ creep ล่างนะ แม็กเราจัดการไฮยาเตะไปแล้ววะ แรงจังวะเรียวมะบอกเรียวมะไปโดนอะไรมา น่าจะไปโดนข้างบนมานะ ผมก็ไม่ทันดูเหมือนกัน แต่เห็นข้างบน อ๋อใช่ ข้างบนมีเรียวมะกับแม็กนะ ไปทางไหนดีวะทุกคน ทำอะไรดี ล่างนี่ก็ เทนมา โอ้โห โอ้โห ต้องถอยว่ะทุกคน เราฝืนเล่นไม่ได้นะ ฝืนเล่นไม่ได้ ฝืนเล่นไม่ได้ ออกมา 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 โอเค สังเวยลาวิวไปนะ <laughs> โชคดีเพื่อน เราจะไม่ลืมนาย ลาวิวเขาไปเอา wave กลางนะ เราก็เคลียร์ล่างเลยครับ เพราะว่าเรากลับกลางไม่ทันแล้วนะ ต้องระวังไอ้ซูเปอร์แมนด้วยนะ เขาเพิ่งตีมังกรด้วยว่ะ เขาอาจจะยังอยู่นะ โอเค อาเซนก้าโผล่กลาง อาจจะมีแค่เทนปะถ้าเกิดจะมาโผล่ผม แล้วก็ฟอเรนติโน แต่ฟอเรนติโนน่าจะกลับไปฟาร์มนะ เราก็เจอแค่เทน ซูเปอร์แมนมา อ่า เล่นดีกว่าทุกคน เทนว่ะ มาดิ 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 ปั่น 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 ผลักอะปั่น อุ้ย เขามาเยอะอยู่นะ แต่เราก็มาเยอะอยู่นะ ได้อยู่ปะ ไฟนี้คือเป็นของเราปะ สวยครับผม เป็นของเรา อย่าเสียนะเพื่อน โอเคครับ ส่งไปนะ ส่งไปนะ เรายังไม่รู้จะเดินไหน เราก็เนี่ย ส่ง ส่งตรงพุ่มไว้ แอบแอบไว้ เราอย่าโผล่ตัวนะ โอเค ฟอเรนติโนน่าจะไม่รอด ตายไหม ตายดิ เออ ขอบูนะ ไม่มีบูอ่ะ เขาเอาเลสมาวะ ทุบ ทุบเข้ามานะ โอเค ยังไงทุบ ถ่ายอะไร ฟิกเข้าไป โอ้โห แม่งยก แม่งยกสี่ทุกคน <laughs> ผมฟิกเข้าไปแบบโดนยกด้วย โอ้ยังซวย แต่ไม่เป็นไร damage เขาหมดแล้วแหละ โอเค คือไฮยาเตะเขาอยู่ไหนไม่รู้ทุกคน หรือว่าตายไปแล้ว อ๋อ อยู่ล่าง ดันอยู่ ดันป้อมอยู่ เราอาจจะได้กลางปะ โอ้โห แหลกแหลกแหลกทุกคน แหลก ปิงขึ้น เทน เองจะกันเหรอ เองจะกันเหรอ โอเค เองกันไปก็ได้ ฟาดมาขนาดนี้ก็ต้องยอมแหละ อ่า เดี๋ยวผมเอาบูก่อนละกัน เพราะว่าบูขึ้นแล้ว เกมนี้เรียวมะเขาไม่ใช้บูเลยนะ เขาให้ผมรัวๆเลย สวยอยู่ ผมจะได้แบบ มี skill แบบใช้บ่อยๆ ขนาดมีบูดูดิยัง cooldown ตั้งยี่สิบวิ โอเคครับ เพื่อนเราเหมือนจะเล่นล่างนะ เราต้องกลับปะ แต่ผมจะเคลียร์กลางก่อน wave นึงนะ เพราะว่าอาจจะไม่มีคนที่จะมาเคลียร์กลางได้นะ ทีม ทีมเราอะ ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมกลางเราอาจจะพังนะ ยังไงดี เอ้ย เอ้ย จ้า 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 ทุบเบาเพื่อน เบา เบา เบาเลย อืม warp ก่อนไหมทุกคน เติมเลือดก่อนปะ เติมเลือดก่อนดีกว่า ผมว่านะ แล้วเราต้องมากันล่างวะ แต่ผมเข้าช้าไปป่ะเนี่ย เพื่อน เรียบร้อยเพื่อน โอ้ย มาดิ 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 ปั่นนะ ปั่นอยู่นะ ปั่นอยู่นะ โอ้โห ถึกไม่พอทุกคน ยังไง แม็ก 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 ล็อกดิเพื่อน เออ แม็กมาแล้วครับ ผมว่าแม็กน่าจะมาแก้เกมให้เราได้วะ ปัง โอเค execute แม็ก เอาอีกตัวแม็ก ลูก เอาอีกไหม เอาอีก สวย โอเค การตายของเรา ไม่ไรค่า <laughs> ฮายาเตะมันดูเปรี้ยวๆปะ ดูเปรี้ยวๆปะ เอาบูกันนะผมอะไม่สน มันรู้เหรอ มัน มันทำตัวลับๆล่อๆวะ <laughs> เรียบร้อยดิลับๆล่อๆก็โดนลับๆล่อๆอะ งึกงึกงักงักไม่กลับสักที คิดว่าตัวเองแบบมี skill หนีสาม skill ปะ รวม flicker อะไรเงี้ย ก็เลยแบบมั่นใจหน่อย แต่เพื่อนผมมาปิดอะดิแล้ว damage แรงอะดิ ulti ผมอีก โอเคใช้ได้แล้วนะ ถ้ามีอะไรครับขันเนี่ยผมลุยเลยนะ เอาดิ ulti ไปก่อนครับผม ulti ไปก่อนเพิ่มความถึก เพิ่มความถึก เพิ่มความถึกแล้วเลือดเด้ง โอ้ มันปลาฟักทองมาว่ะอาเฟกา <laughs> เอาลาวิวลูกอย่าไป โอ้ ลาวิว โอเค สวย ลาวิวไปยืนในบ่อ ไม่เห็นหรือว่ามีบ่อหืมยังไง อย่าเลยเพื่อน เราโลแล้ว เรากลับดีกว่า โอเค เฮ้ย เราต้องรีบมาแล้ววะทุกคน เพื่อนบอกอยู่วะ ไฮยาเตะ มาไม่ทัน เอาเทนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อุ้ยชิบหายละทุกคน ulti ออกไปก่อน ผมไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างนะ ใช้ไปเลย ulti โอเค อุ้ย skill ดอกละพันนะ ถือว่าแรงอยู่นะ ปล่อย ปล่อยลูกประคำ ปล่อยลูกประคำ พันสอง ไปไหนต่อดิ เรามากันบนก่อนไหมโอเค น่าจะได้บนนะ ได้ creep อะเยอะอยู่นะ รวยเลยเนี่ย <laughs> เว็บเนี่ย ลาวิวมาวะ ลาวิวมาช้าไปเพื่อน เราต้องรีบทำ wave วะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการตี dark นะ blue เราขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ตี blue ครับผม ลาวิวช่วยอยู่นะ อ่า ลาวิวก็ให้เราวะ คนดีจริงๆ คนดีจัดจัด โอ้โห อะไรวะนี่ กด ulti ไปก่อนครับผม ดูดเลือดมา ปุ๊บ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 ดูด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 ไม่ไหว ได้แค่ไฮยาเตะไปว่ะทุกคน โอ้ย damage ไม่พอวะ ต้องพึ่งเพื่อนหน่อยนะ โห ซุปจะถ่ายผมหมอหรือว่าอะไรอ่ะ ฮะ จะถ่ายเหรอ เจ็บไปก่อนนะ เจ็บไปก่อนนะเซนก้าวะกองแก๊งมาวะทุกคน แม็กมาวะ แม็กเพื่อนจะทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ โอ้โห เพื่อนบอกโอ้ย แม็กบอกดับเครื่องชนไปแล้ว ดับเครื่องชนไปแล้วเอางานเข้าเหลือสามคนยังไงดี กอดคอกัน เติมเพื่อนให้เต็มก่อนดีกว่า กลับมาเพื่อน เติมเพื่อนให้เต็มก่อนแล้วเราก็การป้อมนี้นะ เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เรายังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ ถ้าผมแทงให้ได้แล้วลาวิวเขายิงได้อะชนะ โอ้ฟอร์เรนเขาโดนว่ะ โอเคละผมหาจังหวะเล่นนะ เดี๋ยวผมจะ flick นะ โอเคครับผม flick เลย มาดิ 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 ยืนครับผมเลือดเด้ง ดูเลือดเด้ง บุบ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 มาดิ มาดิ มา ยืนแทงให้นานอยู่นะ อ้าว อ้าว level up พอดี level up พอดียังไง อ้าว เรียบร้อย ไฟนี้เราสวย เก็บหมดครับผม สามสี่ เฮ้ย ไม่ใช่สามสี่ เออ สามต่อสี่ครับผม สวย แบบนี้ ไปจบบน แม็กบอกไปจบบน ไปดิ ผมว่าจบ โอ้ซูเปอร์แมนเกิดว่ะ ยากอยู่นะเนี่ย จบบนอ่ะ อ่า เผื่อจบบนไม่ได้นะ ผมใช้ creep ตีป้อมกลางนะ เราก็ดัน creep รอ โอ้โห จบไม่ได้ว่ะ ซูเปอร์แมนไถขนาดนั้น บูเขามีปะ อ่า ค่อยเอาแล้วกันทน เอาป้อมก่อน เราเน้นป้อมไปก่อนตอนเนี้ย ป้อมกลางนี่ได้ถือว่า โอเคนะ ถือว่าเราได้เยอะเลยนะ ถ้าได้ป้อมกลางอ่ะ ได้ดิ ได้ดิ โอ้โหยเอ้ย โอ้ย ตายปะเนี่ย อ่า ตายเองนะ ตาย ตายเองนะ อุ้ย ถ้าล็อกชิลเขาเด้งทันนี่ผมอาจจะแบบแห้งได้นะ แต่ล็อกชิลเขาเด้งไม่ทัน โอเคครับ มีบูว่ะ แต่เดี๋ยวมาเขาน่าจะเอานะ เขามีบันนิโอเค เพราะเขาเห็นบู เขาเห็นบูผมไอ้ที่เท้านะ เขาคงไม่ให้แล้วแหละ แต่คูลดาวเขาก็น่าจะครบแล้วนะ ของเขาอะ เฮ้ย อาเทนก้าตายไหมน่ะ ลิกเตอร์เข้าไปเล่นว่ะ สวยว่ะ โห ลิกเตอร์เอาอาเทนก้าได้ว่ะทุกคน แจ่มเลยช็อตนี้ ปึ๊บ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  ปัง โอเค ตอนนี้เรามี buff มังกรอยู่นะ ถ้าเราบวก fight นี้ผมว่ายังไงเราก็บวกชนะนะ เพราะว่าเขามีแค่ buff คอง buff คองมันไม่ได้เก่งเท่า buff มังกรนะ แล้วผมก็แทงได้แบบทั้งวันอะตอนเนี้ย ถ้าเพราะว่าของผมเยอะแล้วผมมี Arctic Orb ผมสามารถกดแช่ โอเค มาดิ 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 ปั่น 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 ลูกประคำ ปั่น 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 หมด หมดทีม ถ้า ถ้าหมดทีมนี้คือแพ้นะ ซูเปอร์แมน โอเค หมดทีม แม็ก แม็กบอกไงไงวะทุกคน <laughs> ไงไง ไปเอา wave มาครับ หรือว่าจะแทงเลย ผมแทงได้นะ เพื่อน เก่งจุม <laughs> เพื่อน เพื่อนเรารู้ไหมเนี่ย โอเค เพื่อนเราคือเหมือนจะรู้นะ มาครับ ผมแทงเลย มาดิ มาดิ คือมี creep แบบให้ผมแบบดูดเลือดด้วยนะ มา มา ผมยังแทงได้สักพักอะผมยังแทงได้อีก ได้อีกนัดหนึ่ง โอเค ยังได้อีกนัดหนึ่งนะ แต่ว่าน่าจะจบปะ โอเคครับผม สำหรับแนวทางการเล่นจินน่าก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรอีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม